สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผ่านมาอัปเดตให้ดูนะครับ รังที่หนึ่งที่ผมปลูกไว้ เกือบอาทิตย์แล้วนะครับผมหุ้มทั้งกิ่งแล้วนะครับเริ่มทำหัวน้ำต่อ ที่น้องๆถามว่ามันจะอยู่ต่อหรือพานนะครับผม อยู่นะครับ เห็นไหมที่ผมผูกไว้นะครับผม ไปเดี๋ยวดูรังต่อไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมรังที่สองนะครับ หุ้มกิ่งเหมือนกันครับเริ่มทำหัวน้ำนะ ก็มัดไว้เหมือนกันนะครับผมเนี่ย ไปดูรังต่อไปนะครับผ่านมาแล้วนะครับรีวิวให้ดูเลยนะฮะ แล้วก็รังที่สามนะครับ หุ้มกิ่งแล้วครับเริ่มอุ้มๆนิดๆนะครับผม ไปดูรังที่สี่นะครับผม รังที่สี่มดกวนนะครับ เห็นฮะเห็นมดไหมฮะ หนีครับผม ที่ผมซูมจากถนนเมื่อกี้นะครับผมลงมาแล้วนะ เดี๋ยวลุ้นหัวน้ำ เนี่ยฮะ ก็พอได้น้ำบ้างนะครับ เดี๋ยวตัดนะครับผมจะปลูกรังไว้นะฮะ อยู่ครับผม เนี่ยตัวเยอะอย่างเงี้ยอยู่นะครับอีรังที่มันโดนมดกินนะมันย้ายไปนะครับผมเพราะว่า มันเริ่มจะล้างแล้วอีรังนั้นนะครับ ก็เลยเหลือน้อยนะครับผม แบบนี้อยู่แน่นอนนะ ตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูพี่ต้อบอกต้นหนึ่ง5 รังนะครับ มิ้มเนี่ยนะ เขาดันคลองนะครับเห็นพอดีเลยนะครับผม ปกติมาผ่านมาเหมือนกันแต่ไม่เห็นนะครับ มิมครับผม <laughs> โอ้โห ลื่นนะ โอ้รังพอได้อยู่ ทีนี้เดี๋ยวเขาลื้อหมดแล้วนะฮะ อยู่ข้างในนี่ครับ ตัดมาดูกันเลย ใหม่ครับผม อ้าว <laughs> มี น้องเขาดัน น้องคนที่ดันเขาเดินมาคุยด้วยนะครับให้มิมก็ไม่เอาเขาบอกได้หลายลังนะครับที่เขาลอกมาเนี่ยนะครับผม ได้ไม่รู้กี่ลังเลยนะครับมิมนะ บางทีเรามองไม่เห็นนะครับถ้าเราไม่เดินก้มดูจริงๆนะพอดีเขาดันอย่างเงี้ยก็เจอนะ ได้ไปเยอะ พอดีเจอต่ออีก2ลังนะมันอยู่ในเพิงนะครับในหลุมนะครับเดี๋ยวไปดูว่า เราจะตีได้ไหมนะครับผม นี่ครับต่อ โอ้ยตามเล่นผมนะต่อ ตัวยังแตกอยู่ฮะเขาดันอยู่เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มันจะต่อยผมนะครับผม สงสัยเข้าใกล้ไม่ได้ยังแตกอยู่นะครับ เขาใช้แมคโครเมื่อกี้นะจกนะครับ ไม่ได้ครับผมเข้าไปไม่ได้ฮะมาหาผมเลยนะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ตัวแตกเต็มเลยนะครับใกล้ไม่ได้นะครับเมื่อกี้เกือบแล้วนะครับ จากดูต่อนะครับน้องให้ไปดูต่อไม่ไหวครับผมเพราะว่าอยู่ในโพรงปูนนะครับคือมันยากอะนะครับ มาเจอมิมนะครับ ดูก่อนนะครับผมว่าไม่รู้ว่าน้ำดีไหม หมดท่าเลย ไม่เอาครับผม เมื่อกี้มองไม่เห็นนะ ปล่อยใหม่ <laughs> อันนี้เดี๋ยว คลองที่น้องเขาดันนะเขาต้องมาดันถึงนี่หมดนะครับคือลุหมดไอ้ที่ขึ้นอยู่ข้างๆเนี่ยครับคือมันจะไปดันหินไอ้ปูนแตกนะครับผม ก็ขอตัดเลยนะครับ หลังใหญ่อยู่นะครับผม ข้างในเนี่ยนะฮะ หัวน้ำพอได้กิน หลัง ก็เสียบไว้นะครับผม อีกลังนึงนะครับ มีแต่เครือต้นหมาเต็มเลยนะครับผมออกดอกตัวเต็มหมดฮะ ต้องดับไฟนะครับลมแรงนะครับผม ป้องกันไฟป่าอย่างเดียวนะครับ โอ้โหน้ำสวยครับผม นี่สวยมากเลยป่องเลย เดี๋ยวรังไม่เอาครับผม หาที่เสียบรัง เอาไว้นะครับ ให้มันอยู่ต่อนะครับผม ไปครับ